สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับบ้านสวนลีลาวดีรีวิวอีกแล้วนะครับก็กลับมากันอีกแล้วนะครับสำหรับหน้าฝนที่เข้ามาแล้วตอนนี้ก็คือฝนเริ่มตกนะครับก็จะเห็นว่าในร่องมะม่วงเราเนี่ย หญ้ารกมากนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงข้อดีนะครับเทียบกันกับ เครื่องน้ำมันที่ทุกท่านเคยใช้กันมานะครับกับเครื่องตัดหญ้าของโอซุกะก็คือ OCBC511 นะครับตัวนี้มาพร้อมกับ ใบวงเดือน24 ฟันนะครับอันนี้ผมเปลี่ยนเพื่อให้ใหญ่ขึ้นนะครับเดิมทีเขาจะเป็นใบวงเดือนที่ติดมากับตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็น9นิ้วตอนนี้ผมใส่เป็นใบวงเดือน10นิ้ว24ฟันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาลุยงานตัดหญ้าในร่องมะม่วงให้ทุกท่านดูนะครับวันนี้ ขอพูดในส่วนของข้อดีนะครับของเครื่องตัดหญ้า511ตัวนี้ก่อนนะครับเริ่มจากเครื่องตัดหญ้า511เนี่ยเป็นเครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่นะครับที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ในการส่งไปขับเคลื่อนตัวของมอเตอร์ที่อยู่ด้านปลายตัวนี้นะครับก็จะเป็น direct gear นะครับที่ส่งกำลังลงไปที่ ใบมีดนะครับ แล้วมอเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์ที่สามารถกันน้ำเข้านะครับคือ IP67 เนี่ย ป้องกันน้ำเข้าตัวของมอเตอร์ไม่ต้องกลัวนะครับว่าไปตัดหญ้าที่มีความชื้น มีน้ำอยู่แล้ว มอเตอร์จะมีปัญหาตัวนี้ ตัดใช้งานเสร็จเรียบร้อยจะทำความสะอาดนี่สามารถจุ่มน้ำแล้วก็ ล้างหรือเป่าทำความสะอาดไม่ต้องกลัวนะครับในเรื่องของน้ำที่จะเข้านะครับแล้วก็ความยาวของตัวเครื่องนะครับต้องบอกว่า ตัวนี้นะครับดีไซน์มาให้มีความยาว เท่ากับเครื่องน้ำมันที่เราเคยใช้งานอยู่นะครับจะจบปัญหาเรื่อง การตัดหญ้าอาจจะแบบว่าคนที่เวลาสะพายแล้วถ้ามันสั้นเกินไปก็อาจจะต้องให้ในส่วนของที่เรียกว่า ยื่นไปไม่พอนะครับแต่ต้องบอกว่าตัวนี้ดีไซน์มาจะเหมือนเครื่องตัดหญ้าน้ำมันเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตัวนี้น้ำหนักเบานะครับเมื่อใส่แบตเตอรี่ไปแล้วนะครับก็จะอยู่ที่3โลกว่าๆนะครับสำหรับ เครื่องตัดหญ้า OCBC511 นะครับมาต่อในส่วนของ ชุดการใช้งานก็คือตัวนี้มีระบบ การทำงานนะครับ2ความเร็วรอบนะครับก็คือความเร็วรอบ1นะครับก็จะตัดแบบเบาๆนะครับแล้วก็ความเร็วรอบ2เนี่ยสำหรับหญ้าที่หนาๆเนี่ยเราสามารถกด speed เป็น speed 2ได้นะครับแล้วก็มีระบบ safety นะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้เอา อุ้งมือนะครับของเราเนี่ยดัน เข้าไปนะครับเราจะไม่สามารถ on ระบบตัวนี้ได้และอีกอย่างเมื่อ power เนี่ยมัน auto off ไปแล้วนะครับก็คือเมื่อเราไม่มีการใช้งานเป็นระยะเวลานานนะครับเครื่องเนี่ยจะปิด เครื่องไปเองนะครับทำให้ป้องกัน การเกิดอันตราย2ชั้นได้เลยก็คือหากมีใครมากดเล่นนะครับหรือมีเด็กมากดเล่นเนี่ยเครื่องจะไม่ทำงานนะครับก็คือจะมีล็อกนะครับแล้วก็อีกอันนึงตัวระบบ safety ก็คือเครื่องจะปิดลงไปอัตโนมัติแล้วก็ต้องบอกว่าตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่นะครับที่เป็น Multi Power Plus นะครับรุ่นใหม่ของโอซุกะก็คือ ขนาดแบตเตอรี่5แอมป์แล้วก็ ตัวนี้เองนะครับสามารถ ใช้ช่องสล็อตด้านหลังนะครับ เสียบกับแบตเตอรี่ที่เป็นรุ่นใหม่ตอนนี้เรากำลังพัฒนานะครับเป็นรุ่นโอซุกะแบตเตอรี่ Supreme นะครับก็คือจะมี 8 แอมป์กับ 10 แอมป์จะสามารถเอามาใส่ด้านหลังนี้ได้นะครับเพราะว่าความโตนะครับของแบตเตอรี่เนี่ย จะพอดีกันกับเบ้าที่เสียบเข้าไปด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็สรีระนะครับในการทำงานนะครับตัวของบางคนก็เรียกกันเขาควายตัวนี้คือ เขาดีไซน์มานะครับให้มีความกว้างเท่ากับเครื่องน้ำมันเลยเราก็ ใครเคยใช้เครื่องน้ำมันมานะครับก็สามารถมาใช้เครื่องตัดหญ้าตัวนี้ได้แต่ ทุกท่านอาจจะแบบว่าอันนี้เอาความรู้สึกลูกค้าผมนะครับคือ เมื่อเขาเอาไปใช้นะครับเขาก็บอกว่ารู้สึกมันจะวิววิวหน่อยเพราะว่าเดิมทีข้างหลังเนี่ยมันจะหนักมากนะครับก็คือถ้าเครื่องน้ำมันเนี่ยอย่างเครื่องตัดหญ้า4 จังหวะที่ผมเคยใช้เนี่ยก็จะประมาณ 8-9 โลนะครับจะห้อยอยู่ข้างหลังพอมาใช้ตัวนี้เขาก็บอกว่าเอ๊ะมันเบาๆจริงๆนะคือไม่สะพายนะครับก็สามารถที่จะเดินตัดหญ้าแบบนี้ก็ได้เพราะว่ามันเบามากนะครับ แล้วก็คือที่ผมบอกเมื่อเอามาเทียบกันกับเครื่องน้ำมันแล้วนะครับตัวนี้เครื่องตัดหญ้าที่เวลาเราลุยงานนะครับ ก็เสียงเงียบนะครับแล้วก็เรื่องของคาร์บูเรเตอร์อะไรแบบนี้เราไม่ต้องเจอปัญหาว่าถ้าบางทีนะครับเครื่องตัดหญ้า2จังหวะเนี่ยผมเจอบ่อยอันนี้จากของผมด้วยนะครับจากพี่ลูกค้าด้วยก็คือ เมื่อเราเอาไปเก็บไปใช้งานแล้วใช่ไหมครับเครื่องตัดหญ้า2จังหวะต้องผสม 2T นะครับ มันจะมีความหนืดอยู่พอน้ำมันเครื่องแห้งนะครับไอตัว 2T เนี่ยมันจะเหนียวนะครับแล้วก็จะไปอุดตันนมหนูสุดท้ายแล้วเราจะต้องเอา คาร์บูเรเตอร์เนี่ยออกมาล้างนะครับล้างเสร็จแล้วก็เอามาประกอบถึงจะ ทำงานต่อในฤดูที่แบบเป็นฤดูตัดหญ้าแล้วเราจะเอาเครื่องออกมาใช้อีกทีก็คือต้องมีการซ่อมก่อนแต่ถ้าเกิดตัวนี้นะครับก็ เราเอาแบตเตอรี่ไปชาร์จนะครับเมื่อชาร์จแบตเตอรี่เต็มเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาใช้งานได้เลยและอีกอันนึงคือที่ผมบอกว่า ตัวนี้ใช้ไปนะครับหลายท่านเจอบอกว่าเอ๊ะร้อนแล้วดับพอทำไปทำมานะครับการใส่ใบมีดที่เกินกำลังของเครื่องเช่น อย่างลูกค้าล่าสุดนะครับส่งมาคุยกับผมก็คือใส่ใบมีดเป็นปังตอขนาด12นิ้วต้องบอกว่า ถ้าเราใส่เป็นใบมีดปังตอ12นิ้วนะครับ เครื่องจะโหลดเกินไปและทำให้มอเตอร์ตัดการทำงานพอตัดการทำงานเนี่ยก็จะต้องมีการพักก่อนแล้วถึงจะกลับมาทำงานใหม่ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเมื่อเราใส่ใบที่ถูกต้องเช่นใบวงเดือนที่เขาแถมมาคือ9นิ้ว40ฟันหรือ จะอัปเกรดเป็น ใบวงเดือน10นิ้วที่ทุกท่านเห็นที่ผมใส่มาในวันนี้ก็คือสามารถทำงานได้คราวนี้คุยถึงเรื่องรายละเอียดแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะไปลุยตัดหญ้ามาแบบยาวๆไม่เร่ง speed ให้ทุกท่านดูเพื่อที่ประกอบการตัดสินใจนะครับเพราะว่าอย่างฤดูกาลที่แล้วนะครับที่ผมลงในเรื่องของรีวิวไปนะครับ ก็ให้เห็นในเรื่องของการทำงานแต่บางทีมันอาจจะมีการเร่ง speed เป็นบางช่วงแต่ว่าปีนี้จะไม่เร่ง speed เดี๋ยวผมจะตัดร่องมะม่วงนะครับจากต้นนู้นนะครับให้ออกมาถึงตรงนี้เลยนะครับ กับแบตเตอรี่วันนี้ที่ใช้นะครับก็คือ5แอมป์เพื่อให้ทุกท่านดูการทำงานนะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาเริ่มเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ soft start นะครับ เวลาทุกท่านฟังเสียงในวิดีโอคือเขาจะค่อยๆ up speed ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย ความยาวของหญ้านะครับ ก็ประมาณ 30 เซนนะ เพราะว่ามันเพิ่งเข้าสู่ฤดูฝนใหม่นะครับ อันนี้ก็ค่อยไปเรื่อยนะครับ ผมเดินที่ speed 2นะครับ เพราะว่า หญ้าค่อนข้างต้นใหญ่แล้วก็ หนานิดนึงนะครับ เพราะไอตัวหญ้าแข็งเนี่ยก็จะเป็นหญ้าตัวนี้นะครับ คือตัด มันก็จะขึ้นไวมากตัวนี้ วันนี้ ให้เห็นการทำงานจริงๆนะครับ แบบไม่เร่ง speed ความกว้างนะครับ ก็คือความกว้างของเครื่องเนี่ย มันก็จะพอดีกับร่องนะครับ เราใส่ซ้ายขวาเนี่ย เราสามารถที่จะเดิน ในร่องได้สบายมากนะครับ คือร่องตัวนี้นะครับ ห่าง 3 เมตรนะครับ ผมยืนตรงกลางนะครับ แล้วก็ จะสายซ้ายขวาก็จะพอดีกับหน้างาน 1 ร่องนะครับ เพราะว่าลูกค้านะครับที่เป็นพี่ผู้หญิงนะครับ เขาซื้อไปนะครับเป็นตัวแรกที่ผมขายเลย ชื่อช่อง YouTube ที่เขาก็คือสวนสุพรรณหันษา ที่เขาตัดทั้งหมด5ไร่นะครับเป็นผู้หญิงเป็นสวนผสมผสานนะครับ โคกหนองนาโมเดล ซื้อไปตัดแกบอกว่าสบายมากเลยคือจบปัญหาเรื่องของการซ่อม เครื่องนะครับแล้วก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับคือพอเรา ใช้เป็นเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าเนี่ย ก็ไม่มีปัญหาจุกจิกในเรื่องของเขาเรียกอะไรอ่ะ ปัญหาเรื่องของเสียงดังควันเหม็นอะไรแบบนี้นะครับพี่เขาเล่าให้ฟังนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองโชยตรงนี้นะครับหนาหน่อย อันนี้ผมตัดชิดเลยนะ ผมเดินตัดชิดก็คือมันจะมีลูกถ้วยรองอยู่ด้านล่างนะครับ เราก็ตัดชิดดินนะครับเนี่ยที่ทุกท่านเห็นก็คือมีลูกถ้วยอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะมีระบบนะครับเซ็นเซอร์ก็คือว่าถ้าเราแบบไปโดนตอหรืออะไรแรงๆนะครับเครื่องมันจะ หยุดอัตโนมัติให้เลยนะครับเพื่อเขาเรียก ป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดจาก ระบบเกียร์มอเตอร์ ไปค้างกับบนตออะไรแบบนี้นะครับก็จะทำให้ เครื่องของเราเนี่ยปลอดภัยด้วยนะครับ แต่สังเกตว่าเวลาผม ตัดไปแล้วมันไปกระแทกดินอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะแบบ auto off ไปทุกครั้งนะครับก็คือจะ save ในส่วนของเครื่องได้อะลุยต่อ จะเห็นว่าผม จะอธิบายไปเรื่อยนะครับเพราะว่า ต้องบอกว่า เครื่องเนี่ยมันลุยงานได้แล้วเสียงมันไม่ดังครับ เสียงมันไม่ดังนะครับมันก็สามารถที่จะพูดอธิบายไปได้ด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องน้ำมันนี่คือหมดโอกาสแน่นอนในการที่จะอธิบายไปเพราะว่ามันจะเสียงดังมาก ลดปัญหาความเมื่อยล้านะครับที่ต้องสะพายเนี่ยคือถ้าใครไปตัดหญ้าทั้งวันก็คือ ไหล่นี่เอียงเลยอ่ะแต่ก่อนนี่คือผมสะพายไปเนี่ยมันหนักมากนะครับ เนี่ยนะครับหญ้าหนาๆ เนี่ยนะครับโฉบไปเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวก็ตัดให้ทะลุหัวแปลงมาเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตัดหญ้าแบบทั่วไปนะครับคือหญ้าไม่ได้หนามากแล้วก็ ลุยงานไปได้เรื่อยๆนะครับ สำหรับคนที่อยากมีเขาเรียกว่าในการตัดต่อเนื่องนะครับก็แนะนำว่า ถ้าท่านมีแบตโอซุกะอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะซื้อแต่ตัวเปล่าไปได้แต่ถ้า ยังไม่มีแบตนะครับ เซตนี้ก็มีจัดโปรอยู่นะเดี๋ยวผมพูดตอนตัดหญ้าเสร็จ เพราะว่าเวลาผมพูดจะสังเกตว่าเครื่องเนี่ยมันเงียบ พอเงียบมันก็สามารถที่จะพูดใส่เข้าไปในไมค์ได้นะ โอเคก็คืออันนี้ตัดมาจนถึงหัวแปลงนะครับแบบไม่เร่ง speed ก็ค่อยๆตัดมาเรื่อยๆเพื่อให้เห็นการทำงานนะครับว่าหนึ่งละเสียงไม่ดังน้ำหนักเบานะครับก็สามารถที่จะตัดมาเรื่อยๆนะครับ หากลูกค้าท่านใดหรือ FC ท่านใดนะครับสนใจในส่วนของ เครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับจะมีเซ็ตพร้อมใช้นะครับก็คือเครื่องนะครับพร้อมแบต5แอมป์มาให้นะครับ1ก้อนแบบนี้นะครับแล้วก็ เป็นราคาที่พร้อมจัดส่งก็คือ 4,900 บาทนะครับจะ พร้อมส่ง เบสเอ็กเพรสให้นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่บอกว่าเอ๊ยยังไม่มีแบตเตอรี่นะครับอยากได้แบตเตอรี่5แอมป์แบบนี้นะครับ2ก้อนผมจัดโปรนะครับจากปีที่แล้วนะครับจนถึงปีนี้ก็คือ 5,700 บาทรวมจัดส่งนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูในส่วนของ การ รีวิวเครื่องตัดหญ้า รุ่นใหม่จากโอซุกะก็คือรุ่น OCBC511 นะครับหากใครสนใจก็สามารถทักแชทนะครับหรือว่าจะโทรมาถามผมก็ได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ โอเคพอ stop เลย สังเกตว่าฮะ กด stop